สวัสดีครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 21 เมษายนนะครับ ก็มาลุ้นกันครับรอบสุดท้ายสำหรับ 3 ฮานอยนะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษเด่นมานะครับ เด่น 9 มา 8 9 ไปทางนะครับ เจาะไม่มารูดมานะครับ ก็ฮานอยปกติฮานอยปกติเมื่อวานนี้คนละประเทศนะครับฮานอย VIP ฮานอย VIP หลายใจมากนะครับ 049 ดันตัดทิ้งไว้นะครับ เจ็บใจมากครับ มาแต่ดัก100นะครับ เจ็บใจมาก เจ็บใจจริงๆครับ โอเคครับ ต้องขออภัยลุ้นกันต่อวันนี้กันไปเบาๆแล้วกันครับ ฟังผมเฟซถ้าถูกใจจัดนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ สำหรับฮานอยพิเศษเมื่อวาน 86966 ครับ 6996 มานี่ระวังเบิ้ลต่อให้ดีๆนะครับ เบิ้ลแล้วเบิ้ลอีกได้นะครับ 5 รอบที่ผ่านไอ้4รอบที่ผ่านมาสำหรับฮานอยปกติเบิ้ลไป 3 รอบนะครับ 66 00 66 ครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้ชอบ 2 ครับ12 52 62 ครับ 12 52 62 28 29 แล้วก็ 16 ครับ มัด 8 เข้าไปครับ อ๋ออยากแตก 3 ตัวเอา 8 ไปมัดแล้วเล่น 3 กลับ 6 กลับนะครับ เจอที่วันอาทิตย์ครับ